ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
สวัสดี ได้เวลาทำอาหารให้ตัวเองแล้ว ทำไมเนี่ยเหรอ งั้นผมขอถามอะไรคุณซะหน่อย เวลาคุณไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ย คุณเห็นวัตถุดิบหรือเปล่า แล้ววิธีการทำล่ะ แล้วมันถูกปากคุณจริงๆไหม สุดท้ายแล้วคุณ happy กับมันจริงๆหรือเปล่า
แต่คุณรู้ไหมทำอาหารเนี่ยมันยากมากเลยนะ ฉันอะต้องจ่ายเงินมากไปแล้วฉันก็ยังจะมีของเหลือ แล้วเวลาก่อนทำฉันก็ต้องไปซื้อของ แล้วพอทำเสร็จฉันก็ต้องมานั่งเก็บกวาด แล้วเอาจริงๆฉันก็ไม่ได้ทำอาหารเป็นขนาดนั้น
ไม่ต้องห่วง ผมขอนำเสนอวิธีการทำอาหารแบบใหม่กับคุกคิด
แค่มี Cookit ก็ง่ายนิดเดียวกับ สี่ step ง่ายๆ หนึ่ง คุณเพียงแค่เลือกรายการอาหารที่คุณชื่นชอบจากรายการในเว็บไซต์ของเรา สอง เราจัดเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดให้คุณพอดีปริมาณเท่าที่จำเป็น สาม เราส่งให้คุณถึงบ้านแค่เพียงสั่งล่วงหน้าและรอรับของในวันต่อมา สี่ ด้วยกระดาษแคนวาสที่เราเตรียมให้คุณเก็บกวาดหลังเสร็จคุณก็ทิ้งได้เลย เห็นไหมคะ ทำอาหารไม่ยากอย่างที่คิด เพียงสั่ง Cookit วันนี้คุณจะได้รับ หนึ่ง วัตถุดิบที่พอดิบพอดีกับการทำอาหาร สอง วิธีการทำอาหารโดยละเอียด สาม Cooking Canvas ที่ช่วยเก็บกวาดหลังมื้ออาหาร และคุณล่ะ พร้อมทำอาหารแล้วหรือยังคะ
คุณผู้ชมคะที่ไทยมาร์เก็ตวันนี้ขอนำเสนอวิธีการทำอาหารที่ไม่ใช่เรื่องยากและยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายห้ามพลาดเลย สวรรค์ของการทำครัวมาอยู่ตรงนี้แล้ว กับคุกคิดนั่นเอง แต่ว่าจะพิเศษขนาดไหนนะคะ วันนี้ขอต้อนรับสองแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณต้องวริศราตันตราธิวุฒินะคะ Co-founder and Head of Marketing และคุณนิวธนัญญาเครือบัว Co-founder and Head of Operation เข้าสู่รายการด้นสยามในช่วงของไทยมาร์เก็ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยครับ สวัสดีครับ
นี่โหยังเป็นแบบวัยรุ่นกันอยู่เลยทั้งคู่นะคือจริงๆเป็นคนชอบทำครัวอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย
อืม
ค่ะนิวก็ชอบทำครัวอยู่แล้วค่ะยิ่งตอนที่นิวได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศเนี่ยก็ได้ทำบ่อยมากค่ะ
อื ม ค่ะ
ส่วนตัวต้องเนี่ยทำไม่เก่ง
อืม
<laughs> บอกเลยใช่ก็เลยเนี่ยเข้าใจว่าตัวคุกคิดเนี่ยมีประโยชน์กับคนที่ทำอาหารไม่เก่งแต่ชอบทานอาหารเป็นยังไง
เออ อ่า
ถามผมบ้างสิ
เออทำไมทำไมนะคะทำไมคะ
ทำอาหารเก่งไหม
เก่งเก่งเก่ง
เบนเบนยังไงคะ
ไม่ไม่เอาเอาจริงผมเป็นคนชอบทำอาหารแต่ไออุปสรรคที่ผมเจอมาเนี่ยคือเรื่องของการซื้อของ
อ่า อืม อ่า
อ
ทำคืรั้งหนึ่งเนี่ย
ม
แพงมาก
ใช่ไหม
เออคือสมมติผมผมชอบทำอาหารคลีนทานเองอะไรประมาณนี้ซื้อไก่ซื้อเอายกง่ายๆแค่กระเพราคลีนนะใช้น้ำมันมะกอกอะไรแบบนี้
อืม อืม อืม
อืมใช่
ก็ขวดหนึ่งก็สองสามร้อยใช่ไหม
เขาบังคับให้ซื้อทั้งขวดไม่มีใครมาแบ่งขาย
ใช่
เขาไม่ได้มาให้ผมซื้อแบบเป็นหยดๆนี่ถูกไหม
เออ
นะฮะแล้วก็ไหนจะกระเทียม
กระเพราเขาเด็ดใบขายไหม
ไม่ฮะแล้วก็แพงแพง
ก็ต้องซื้อยก ยกแพ็ค
แล้วคือเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันต้องเอามาทำต่ออีกไงไหนจะเด็ดไหนจะล้างไหนจะอะไรโอ้หลายอย่างเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยฮะ
อืม อือหือ วุ่นวาย
ใช่ไหมคะแล้วกิน
ก็เลยซื้อซื้อ
จริง
กะเพราอีกสามวัน <laughs> เพราะไม่หมด
กินดีกว่า ใช่ครับ ถูกต้องฮะไม่งั้นเหลือ
ใช่
เออ
ทิ้งเหลือทิ้ง
คือปัญหาที่เราชมมาจาก
อืม
วี ที อาร์ ตอนต้นนี่มันคือเรื่องจริงหมดเลยนะมันเป็นปัญหาที่ทำให้รู้สึกว่าแบบไม่ทำก็ได้
เรื่องจริงผมเจอเต็มๆเลย อืม
<laughs> ไปซื้อกินง่ายกว่า
ซื้อดีกว่าป้ากะเพรากล่อง
ใช่
จบ
น้ำมันน้อยๆแล้วป้าก็ซัดน้ำมันเต็มมาเลย
เออแต่มันแต่มันไม่ฟินเท่ากับการที่เราทำเอง เพราะว่าเราได้เห็นวัตถุดิบทั้งหมด
ใช่
ความสะอาดเราก็ควบคุมได้แถมถ้าอร่อยเราก็ภูมิใจอีก
อืม ลง
เ
อืม
เฟซบุ๊ก ได้ด้วยฉันทำ
ออ
ใช่
เองเออ
ดีงามจริงๆเนาะ
ครับ
นะคะอ่ะเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนที่เพิ่งเปิดมาดู อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้ Cookit Delivery เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวถามเลยก็แล้วกันนะคะว่าคอนเซปต์ของ
อืม
Cookit Delivery เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะสำหรับ Cookit Delivery เนี่ยก็คือเราจะจัดส่งวัตถุดิบที่ผ่านการชั่งตวงวัดให้พอดีสำหรับการทำอาหาร
อืม
หนึ่ง มื้อ หนึ่ง เมนูได้โดยไม่มีของเหลือค่ะ
อื
ค่ะ
ม
เป๊ะเลย
สิ่งใช่ค่ะซึ่งเราต้องการเนี่ยจะต้องการตอบโจทย์ของปัญหาของคนที่ทำอาหารหลักๆเนี่ยสามข้อ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของการที่ต้องขับรถออกไปซื้อเป็นเรื่องของการเดินทางเสียทั้งค่ารถค่าที่จอดรถกว่าจะได้บางทีไปที่เดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของเหลือเราเนี่ยจัดชั่งตวงวัดมาให้ในปริมาณที่พอดีก็ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายว่าสุดท้ายของเหลือเก็บที่ไหนไม่ต้องจ่ายเงินไปกับของที่ไม่ต้องการค่ะ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
และอย่างสุดท้ายเนี่ยทาง Cookit เนี่ยเราจะมี Cooking Canvas หรือว่าแผ่นรองทำอาหารให้ค่ะซึ่งแผ่นรองทำอาหารเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการเก็บกวาดไม่ต้องมาเก็บกวาดครัวหลังทำอาหารเสร็จ
อื ม ค่ะ
ใช่
ใช่อันนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดินเดินได้
เออ
เอา
เลย
โชว์นิดนึงแล้วกัน
ไหนๆพูดแล้วขอโชว์หน่อยเขาเรียกแผ่นอะไรนะครับ
ใช่เป็น cooking canvas ค่ะ
แผ่นค่ะแผ่น
Cooking Canvas
canvas เอา
โอ้โห
หรือ
ไว้ลองทำอาหาร
ใช่ค่ะ
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ
เก๋เนอะมันทำให้การทำอาหารดูเป็นเรื่องสนุกด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อธิบายหน่อยได้ไหมอ่ะ
เขาก็จะบอกอย่างอันแรกด้านซ้ายมือ
ใช่ อันนี้ก็คือเวลาเอาเขียงมาวางก่อนใช่ไหมคะ
อันนี้เหรอ
เอาเอาเขียงก่อน
เวลาจะทำอาหาร แล้วก็เอาพลาสติกวางบนนี้ แล้วตรงเนี้ยคือที่ทิ้งขยะ เวลามีอะไรก็วางขยะบนนี้ได้เลย
อืม
ตอกเปลือกไข่ปุ๊บวางเปลือกไข่ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมี
อืม
อืม
ถุงพลาสติกวางข้างๆใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็วางเนื้อวางผักบนนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเอาจานมารองเนี่ย เรามีพลาสติกรองให้อยู่แล้วทีนี้ปัญหา
อื
อืม
เวลาทำอาหารเสร็จจานกองโตใช่ไหม
ม
ครับ
คะต้อง
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ไปล้าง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 เนี่
ใช่
ครับ
ยไม่ต้องมีต่อไป และเราไม่ต้องคลีนตัวโต๊ะทำอาหารด้วย
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็คือพับเสร็จเก็บใส่ซิปล็อกทิ้งแล้วก็เก็บกินได้เลย
ครับ โอ้
เก๋เนาะแล้วนี่
ใช่
อุ๊ยดีมาก
ในกล่องนอกเหนือจากเจ้าตัวนี้ แล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะที่เราแนบมาอยู่ในกล่องเลย
งั้นเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะคะ
มาเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือนี่ส่วนแรกก็จะเป็นตัววัตถุดิบทำอาหาร
แกะแกะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือสมมติว่าเนื้อไก่สดเนี่ยก็ส่งมาเลย ก็จะมีเนื้อ
อ่ะอย่างนี้
อุ้ย
ไก่บอกเลย
ถามก่อนอันนี้เมนูอะไรดีกว่า
โอเค วันนี้นะคะเรามีเป็นเมนูพาสต้าซอสเพสโต้
อ่
พาสต้าซอ
อยู่
า
สเพสโต้ถ้าเป็นผมทำเองนี่คงจะคิดไม่ถูกว่าจะเอาอะไรมาเป็นวัตถุดิบ
นี่ค่ะ
ingredient
ใช
เอ่อ
ความพิเศษคือตัวซอสเพสโต้เนี่ย homemade ได้เลย
ครับ อืม
ใช่บางทีเราเห็นในกระปุกเนี่ยมันทำยากใช่ไหมคะ ความจริงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จด้วยของ
อืม หรอ
Cookit เนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแน่นอน
เอออ่ะอ่ะพอได้มาปุ๊บอ่ะเมนูนี้ในกล่องก็จะมีเมื่อกี้ให้ดูแล้วอกไก่
ใช่ค่ะนี่คือพาสต้า ใช่ อกไก่นะคะหนึ่งชุด
ไก่ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวผักโขม
ผักโขม
ก็คือทุกอย่างที่ต้องใช้เลยไปจนถึงผักโขมสปาเกตตี้พาสลีย์ไปจนถึงน้ำมัน
อืม อื
เกลือพริกไทยเรามีให้หมดค่ะ
ม
อือหือ
ใช่ค่ะ
เราแบ่งปริมาณ
เตรียมแค่กระทะเลย
คือไม่ต้องตวงอะไรแล้วด้วย
ใช
ใช่
ก็
่
ค่ะ
คือใส่ไปตามที่เขาให้มาเลย
ใส่ให้หมดเลยเหรอหรือยังไง
ใช่ ก็คือใส่ตามนี่ค่ะ ใส่ตาม step
อ๋ออ๋ออ๋อจะมีจะมีตามนี้ด้วย
ใช่
ใช่ เราจะมีบอกเลยว่าอันไหนเนี่ยใส่เยอะก็คือจะบอกว่าใส่สองส่วนสามของขวดในขั้นตอนที่หนึ่งใส่อีกหนึ่งส่วนสามในขั้นตอนที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อือหือ
ก็ดูตามนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่า แต่สุดท้ายคือจะไม่มีของอะไรอะไรเหลือเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาจะเป็นเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่า
ใช่
recipe ใช่ไหมแบบตำราทำอาหารเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อื
ตัวนี้เป็น recipe card
อ่ะโชว์โชว์คุณผู้ชมนิดหนึ่งโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ
ม คือจะบอกเลยคุณผู้ชมว่า
อ
สองหน้า
ขั้นตอนแรกทำอะไรยังไงใส่เท่าไหร่
อื ม
ใช่
ดีงามเนอะไม่ต้องมานั่งแบบวุ่นวายจัดหาของเราไม่ต้องมานั่งตวงเองด้วย
ไม่ต้องคิดเองอะ
อืมจริง
ปวดหัวไม่ต้องชิม
ไม่ต้องมานั่งคิดเองอันนี้ดีที่สุด
ใช่
อืม
นะ
ใช่ค่ะ
ทำง่ายทำง่ายมาก
ก็คือในหนึ่งเซตก็จะมีตรงนี้แล้วใครเป็นคนคิดในเรื่องของสูตรอาหารว่าเฮ้ย
เออนั่นสิ
น้ำมันมะกอกมันต้องมีเท่านี้นะ
น้ำตาลเท่านี้ไอ้นู่นไอ้นี่บลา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 เท่านี้
อืม
ค่ะก็คือส่วนสูตรของเราเนี่ยก็จะมีเชฟเป็นคนคิดนะคะโดยที่เราเนี่ยจะได้รับ feedback มาจากลูกค้าว่าอยากได้เมนูประมาณไหนค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูนานาชาติ
อืม
อืม
มีเครื่องปรุงที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีติดบ้านหรือถ้าซื้อก็ต้องซื้อขวดใหญ่ค่ะ
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเมนูเนี้ยเราก็จะมีพวกโรสแมรี่แห้งให้มีผงกระเทียมให้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยไปซื้อทีก็กระปุกใหญ่
อ่า
ใช่ครับ
เสียเงินก็เยอะใช้ครั้งเดียวเปิดมาอีกทีอ้าวเสียแล้ว
ถูกต้อง
เสียแล้ว
ใช่ขึ้นราบ้างอะไรบ้างโอ้
ใช่ค่ะ
อืม
กลุ่ม
อืม
เนาะ
เต็มบ้านเลยที่ทิ้งทิ้งเนี่ย
จริง
ใช่อย่างชีสนะคะโอ้ไม่ได้ใช้เลย
เออ
ใช่
ซื้อมาทีนึง
อืม
ใครจะมานั่งกินชีสทุกวันทุก
บางทีอยากใส่นิดเดียว
ใช่ไหม
มื้อไม่ไหวอ่ะเออ
อย่างเก่งก็ทีละครั้งเผลอๆเดือนละครั้ง
อืม
เนาะอย่างนี้ง่ายดี
กินเยอะก็เป็นพี่หนอนอ่ะ
เออ
ค่ะ
เฮ้ยแต่พูดถึงแบบเป็นไอเดียที่เก๋ไก๋มากเลยนะถ้าเกิดพูดถึงในบ้านเราไม่น่าจะมีใครทำมาก่อนป่ะคะ
ใช่ค่ะ เราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย
แล้วไปได้ไอเดียอย่างนี้มาจากไหนอะคะ
นั่นสิ
ก็คือมี partner ของเราคนนึงเนี่ยนะคะ คือเขาเรียนต่ออยู่ที่อเมริกา แล้วก็เขาไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเห็นเป็นเซตเนี้ยมีวางอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตคล้ายๆเป็นชุดทำอาหาร
อืม อืม
แต่ว่าจะไม่ครบถ้วนขนาดเหมือนของ
อืม
Cookit นะคะก็จะมีเป็นเครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีเนื้อสัตว์ให้
อื
แล้วเขารู้สึกว่า
อืม
ม
ตัวเขาเป็นผู้ชายคนเดียว แล้วมันเลยตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ในการแบบซื้อของแล้วบางทีไม่ได้ทำให้ใครทานไงคะทำทานอยู่คนเดียวอาหารที่อเมริกาแพง
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเซตทำอาหารเนี่ยตอบโจทย์ ก็เลยเอามาในเมืองไทยแล้วก็มา
อืม
adapt ให้มันเข้ากับคนไทยมากขึ้นโดยอย่าง
อือหือ
อืม
เช่นตัว Cooking Canvas เนี่ยค่ะเราเป็นคนแรกในในโลกเลยที่
ครับ
invent ขึ้นมาเอง
อื
โอ
ใช่
้
ประมาณนั้น
มกล้าพูดเลยนะว่าในโนะคุณผู้ชมนะครับเออ
คิดเองเลยใช่ค่ะ
เจ๋งเนอะ
นะฮะ ทีนี้อย่าง อย่างกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่แล้วที่เขาใช้บริการของ Cookit Delivery เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มไหนฮะ แม่บ้านแม่เรือนหรือยังไงฮะ
ค่ะหลักๆเนี่ย ใช่ก็คือเราตั้งใจจะจับสองกลุ่มอะนะคะ
ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
แม่บ้านที่เป็นครอบครัวเล็กแล้วก็มีลูกเล็กๆบางทีไม่ได้ทานอาหารเยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะออกไปจ่ายตลาดรถติดหรือว่าหาที่จอดรถขนาดนั้น
อืม อือหือ ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็น expat ค่ะก็จะเป็นกลุ่มฝรั่งที่มาทำงานในเมืองไทยื
อ
ครับ
ม
ซึ่งเขาคุ้นชินกับการทำอาหารที่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าเขามี
อืม
อืม
ความลำบากในการออกไปหาวัตถุดิบ
ครับ
อืม
อ้อ
ในระยะแรกๆยากไหมในการตีตลาดเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหม่เลยอ่ะ
เออการทำให้คนรู้จักอะ มันก็ยากนะ
อืม
คนไม่ค่อยเข้าใจหรอก
ใช่ค่ะในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือของเราเนี่ยในประมาณช่วงเดือนสองเดือนแรกเนี่ยยากจุดที่ยากคือจุดที่ทำให้คนเข้าใจ Product ใช่ไหม
อือ
ครับ
คะเพราะว่าคนคิดว่าอะไรคืออาหารส่งสำเร็จรูปถึงบ้านเหรอไม่ใช่เราส่งวัตถุดิบใช่ไหมคะ
หือ อ่า
ครับ
คำว่าส่งวัตถุดิบที่ชั่งตวงวัดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมัน educate ยากเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสอง
อืม
หนึ่งถึงสองเดือนแรกลูกค้าจะยังไม่เข้าใจมาก
ค่ะ
อืม
แต่ในช่วงเดือนสาม สี่ ห้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีผลตอบรับดีมากเพราะว่าเราไปออกรายการไปออกนิตยสารแล้วเราได้พูดคุยกับลูกค้ามากขึ้นว่ามันคืออะไรได้โชว์สาธิตวิธีการทำแล้วก็เหมือนลูกค้าเริ่มสนใจว่าอ๋ออันนี้คือ
ครับ
Product ของการชุดทำอาหารส่งถึงบ้าน
อ
อืืมก็เข้าใจกันมากขึ้นนี่อูแล้วรู้สึกว่าแบบวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะที่เป็นลูกค้าเรา
ม
ใช่ค่ะอย่างอันนี้ก็คือคนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
อ๋อเหรอ
อืม
เขาเนี่ยเหมือนอยากลองทำอาหารเองที่บ้านก็เลยลองสั่งไป
อ
อืม
ดูทำเองที่บ้านเป็นยังไง
ืม
อ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแฟนกันครอบครัวเป็นเป็นแฟนกันแล้วก็อยู่ในคอนโดเล็กๆเนี่ยค่ะ
ืม อือหือ
คือมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้มัน
ค่ะ
มัน มัน เขาเรียกอะไร
สานสัมพันธ์กันได้
สนิทชิดเชื้อเออ กันมากขึ้นนะ การทำกับข้าวด้วยกัน
นี่หน้าตาดีมากเลยดูมือมือดูมืออาชีพมากเลยอะ
ใช่ อันนี้คือโอยาโกะด้งค่ะเป็นเหมือนข้าวหน้าไก่สไตล์ญี่ปุ่น
ของ ของโปรดเลย
อ๋อ
โอยาโกะด้ง แต่ทำไม่เป็น
นี่ก็
ใช่
เมนูนี้ดูดีมากเลยอะ
สงสัยต้อง ต้อง ต้อง Cookit Delivery แล้วแหละ
<laughs> ลองดูไหมคะ
<laughs> นะฮะ
นี่นะคะ
อุ๊ยแต่ละเมนูนี่ต้องบอกว่าโดนๆมากเลยนะฮะ
ใช่
ไล่ ไล่เมนูให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะว่าตอนนี้เนี่ยเรา
อืม
เรามีเมนูอะไรชื่ออะไรบ้างครับ
อ๋อเอาที่เมนูที่ขายดีแล้วกันนะคะก็จะมีอกเป็ดซอสส้มเสิร์ฟพร้อมควินั
ครับ
โอ
วค่ะได้ลองทำอกเป็ดที่บ้านนะคะ
้
ครับ
ใช่แล้วก็เมนูที่เอามาโชว์วันนี้เนี่ยค่ะก็จะมีเนื้อผัดกิมจินะคะ
อื้อฮือ
ใช่เสิร์ฟพร้อมไข่ออนเซน
เลิศ
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวก่อนไข่ออนเซนนี่เราก็สามารถคนอย่างดิฉันที่ทำอาหารไม่เป็นก็สามารถทำไข่ออนเซนออกมาหน้าอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
ง่ายมากแน่นอน
ใช่ค่ะ
จริงเหรออุ้ยดีอ่ะ
เฮ้ย
ค่ะแล้วก็จะมีอกไก่ย่างสไตล์โมร็อกโกนะคะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมข้าว
แล้ว
อืม
คูสคูสค่ะใช่
ข้าวคุดคุสอู้เป็นเม็ดเล็กๆคุณผู้ชมมาหากินในบ้านเรานี่ยากพอสมควร
ใช่ ผมไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนด้วยแหละเอาจริงๆ
จริง นี่หามาให้ได้
อืม
โอ้ยดีงามคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้ถ้ามานั่งนับนับมือเมนูน่าจะกี่สิบเมนูแล้วคะ
ตอนนี้เรามีสัปดาห์ที่เก้าถึงสิบเมนูนะคะแล้วก็จะมีการอัปเดตเมนูใหม่ทุกๆอาทิตย์นะคะ
อืม อื
อ๋
ม
ใช่
อ่ะแต่วันนี้ไหนๆ
อ
ก็มาละ โชว์ฝีมือหน่อยดีกว่า
อ๋อที่เตรียมเตาเตรียมอะไรมานี่คือเอามาโชว์เลยใช่ไหม
ต้องโชว์นิดนึง
เดี๋ยวทำให้ดูเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลย
คนไหนจะเป็นคนทำคะ
เดี๋ยวดิวจะเป็นคนทำนะคะ
เดี๋ยว
แล้วก็ต้องเป็นลูกมือ
โอเคเดี๋ยวเชิญคุณ
อืม
คนนี้แม่ครัวตัวจริง
นิวด้านนี้เลยดีกว่า
ค่ะ
นะ อ่ะ
อันนี้คือเป็นเซตแบบว่าสมมุติว่าผมสั่งมาก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะถูกไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อือหือ
ใช่ มาเป็นแบบนี้เลย
นี่นี่นี่จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยว
นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือไอ้ที่ผมสะพายอยู่เนี่ยนะ
เออ
ใช่
อ๋อเขา delivery เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่นี่คือ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาถุงไปใช้ต่อได้
เขาจะ คือเขาจะใส่ทุกอย่างไว้ในนี้
อืม
เออดีนะ เพราะว่าถุงมัน
ผมก็สะพายตั้งนานนึกว่าของแถม
ง่ายดีอะเนาะอืมเก็บก็ง่าย
เดี๋ยวก้างออกมา
นี่นี่นี่อะโชว์หน่อยอยากโชว์ให้เห็นชัดๆนี่เขาส่งมาแบบนี้นะครับ
แล้วเอาไปแบบเป็นเหมือน shopping bag ได้อะ อืม
น่ารักมากคือพูดง่ายๆว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้เลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กางออกมาแล้วก็นี่แหละฮะลุยกันเลยทีเดียว
นี่
สวยงามมากๆ
เดี๋ยวถุงมือในเซ็ตมีให้ด้วยป่ะคะ
อ๋อ ถุงมือนี้เตรียมมาเอง
ต้องมีเองนะคุณผู้ชมถุงมือ เพราะบางคนอาจจะแบบถนัดไม่ต้องใส่ถุงมืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้
ใช่ทำที่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความถนัด
บ้านสบาย
ตัวนี้เพื่อสุขอนามัยนะคะ
ๆทุกทุก
ครับ
นิดนึง
ท่านค่ะ
ของทุกท่าน
นะ เพราะว่า
นี่ค่ะวางเลย
คุณนิวคุณต้องไม่ได้กินกันเองนะคะเพราะจะทำให้พวกเรากินต้องดูดีนิดนึงเนาะ
ค่ะ ก็อันนี้นะคะ Cooking Canvas มาเลยกันเนี่ย วางเขียงตรงกลางค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะมีตัวพลาสติกชีตมาให้เพื่อที่จะใช้รองพวก
อ่า
วัตถุดิบก่อนที่เราจะนำไปลงกระทะกัน
ค่ะ
นี่นะฮะอ่านี่ขั้นตอน
วางเลย
นี่นะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็จะวาง
คุณผู้ชมตามไปพร้อมๆกันนะ
อืม
รวมกันทั้งหมดกี่แผ่น
อืม
นี่เลยค่ะ
นี่นะฮะอ่ะนี่ก็
ค่ะ
ใช่
คือการวางไอแผ่นอะไรนะผมเรียกไม่ถูกแล้ว
เอ่อ แผ่น Cooking Canvas ค่ะ
Cooking Canvas
โอ้โหเรียก
Cooking Canvas
เรียกยากมาก
<laughs>
ค่ะ
นะฮะ
งั้น
เรียกง่ายๆก็แผ่นรองทำอาหารนะคะ
แผ่น
แผ่นรองทำอาหารนะผมผม
จบ
ใช่
เรียกชื่อนี้
ใช่อ่ะ
ค่ะ
อืม
ไก่
ก่อนอื่นก็มาทำซอสเพสโต้กันก่อน
นะ
ค่ะอันนี้ก็
นะคะ
อ่า
คืออ่านตามนี้เลยนะคะ
ใช่
ครับ
อ่านตามนี้เลยอ่ะ
ลองดูได้นะคะ ใช่
นี่เขาจะบอกเลยนะว่าทำอะไรยังไงบ้าง
นี่ค่ะ เริ่มจาก
อ่ะเดี๋ยวผมลองอ่านให้คุณผู้ชมฟังดีกว่า
พาสลีย์สด
อืม
นี่นะฮะขั้นตอนที่หนึ่งครับคือปอกเปลือกกระเทียมแบ่งออกมาใช้ครึ่งหนึ่งแล้วก็สับให้ละเอียด
ใช่
ใช่
พักเอาไว้
อืม
ใช่ วันนี้เรา
เออ
ค่ะ
สับมาแล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะ
สับมาแล้วเพื่อความรวดเร็วใช่
พักเอาไว้ใน station ที่หนึ่ง
อืม
ครับ
ตามที่บอกในสูตรแล้วก็เนี่ยค่ะสับกระเทียมแล้วก็พักเอาไว้ในนี้ได้เลย
อ่ะ อ๋อ
อืม
นี่
นะคะ
ค่ะ แล้วก็ปุ๊บ
นี่นะฮะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับล้างแล้วก็สับพาสลีย์สด
ค่ะ
เฉพาะส่วนใบให้ละเอียดแล้วก็พักไว้บนไอ้
นี่ค่ะ
station สอง
ใช่ค่ะวันนี้ก็สับมา
ก็เป็นตัวนี้
ทำมา
แล้ว
ครับ
แล้ว
นะคะ
ใช่
แล้วก็เอาไว้ที่ station สอง
เสร็จแล้วก็
อ่าแล้วก็ขั้นตอนที่สองคือล้างผักโขมเด็ดก้านออกนะครับเอาเฉพาะส่วนใบและผักอ่าพักไว้
อืม
ค่ะ
นะที่ station สามแล้วก็สไลด์อกไก่เป็น สี่ห้า ชิ้นตามแนวนอนเพื่อให้ได้เป็นชิ้นสเต็กเล็กๆพักไว้บน Meat Station ครับ
ค่ะ
คือทุกอย่างบอกละเอียดยิบเลยคุณผู้ชมก็
ใช่
อืม
ใช่
แค่ทำตามที่คือ
ค่ะนี่วันนี้เราก็เตรียมไก่มาแล้ว
อยู่ในแผ่นที่เบนถือเลยนี่นะคะ
อืม
อ่ะ อันนี้ก็ทำมาเตรียมของมาเรียบร้อยเดี๋ยวจะลงมือทำกันเลยคุณผู้
ครับ
นี่ค่ะ
ชมนะคะเพื่อความรวดเร็วนี
อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกอย่างจะมีขั้นตอนบอกชัดเจน เราก็เตรียมไว้แล้วก็เอาไปลงตามจุดต่าง ๆ ที่เขาบอกในใบนี่แหละ
ค่ะ คุณไม่ต้องกลัวว่าจะแบบงงๆเฮ้ยจะยังไงต่ออะไรเงี้ย
นะฮะ
เพราะว่าทุกอย่างทุกขั้นตอนเขามีการบอกอย่างละเอียดไว้เลยนะคะ
อืม ครับ อา
อ่ะ ระหว่างนี้ที่คุณนิวกำลังจะลงมือทำเดี๋ยวถามคุณต้องนิดนึงละกันถ้าเกิดพูดถึงเมนูยอดนิยมยอดฮิตที่มีออเดอร์เยอะมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเมนูไหนคะ
อืม
เมนูที่นิยมที่สุดน่าจะเป็นอกเป็ดซอสส้มที่นิวพูดไปแล้วนะคะ
โอ
ครับ
เพราะว่าในตัวอกเป็ดซอสส้มเนี่ยมันจะเสิร์ฟพร้อมคีนัว
้
อืม
ซึ่งตอนนี้คีนัวทุกคนสนใจมาก แต่ว่าคีนัวแพ็คหนึ่งเนี่ยห้าร้อยกรัม
อืม
โอ้โฮ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวห้าร้อยกรัมเนี่ยคนไม่ได้กินหมดขนาดนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนเลยอยากลองสั่งไอตัวเอ่ออกเป็ดซอสส้มพร้อมคีนัวเนี่ยมาลองทำดู
อืม อืม
อื้อฮือ
เออ
ใช่
ค่ะ
แต่ละอย่างของเขาร้านเขามีแต่ของแปลกๆเนอะคุณคุณกินว่าอะไรก็ไม่รู้
นะฮะ ครับ ใช่
<laughs> อันนี้ก็ขายดีค่ะตัวคุสคุส Moroccan
เออนี่นี่อันนี้อันนี้คืออะไรในภาพนี่คือ
อกเป็ดซอสส้มค่ะ
ที่บอกว่าเป็นเมนูยอดฮิต
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยอดนิยมมากที่สุด
อืม
ใช่ จะมีอกเป็ด มีถั่วเลนทิล แล้วก็จะมีในตัวของคีนัว
ร้อนแล้ว
อืม
นี่วัตถุดิบนี้ไปหายากไหมคะ
วัตถุดิบหาไม่ยากนะคะ ความจริงแล้วใช่
หรอ
ก็คือถ้าเกิดว่าคนทำอาหารเนี่ยหาได้แต่ว่าการหาเนี่ยมันจะชั้งใหญ่มาก
อืม
มันต้องซื้อเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆมากๆใช่ค่ะ
อ๋อ อาจจะอยู่หลายที่ด้วย
อืม
ใช่
ป่ะคะ
เวลาคุยกับลูกค้านะคะ ลูกค้าก็บอกว่าทำเมนูนึงต้องไปหาสามที่เลยอย่างอันเนี้ยค่ะใช่
อืม และอย่างที่เห็น
ก็จะมีเป็นเบอร์เกอร์ข้าว
โอ้
เป็นหมูเกาหลี
ค่ะ
ใช่ ในตัวหมูเกาหลีเนี่ยก็จะมีซอสโคชูจังใช่ไหมคะบางที
โอ้โฮ ครับ
อืม
เนี่ยกระปุกใหญ่มากสามอาทิตย์หมดอายุแล้ว
อื
อื
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
ม
ม
อกไก่เลมอนแล้วก็ชุบแป้งทอดค่ะ
โอ้ น่าทานมากเลย
ใช่
ทีนี้ผมถามถึงวิธีการส่ง จัดส่งดีกว่า เขามีการจัดส่งยังไงครับทาง Cookit Delivery
ก็ของคุกคิดเนี่ยค่ะเรามีการจัดส่งสองวันต่ออาทิตย์นะคะ
ครับ สอง วันต่ออาทิตย์
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นวันพุธแล้วก็วันเสาร์
ครับ
โดยที่ในตัวของเราเนี่ยส่งแล้วเนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็น
อืม
ครับ
แล้วก็เก็บไว้ได้สามวันทำภายในสามวัน
อืมเพราะว่าเป็นของสด
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ ให้ใช้
ใช่
สาม วันเท่านั้นนะครับ
ใช่
ค่ะ
หลังจากนี้คงไม่ค่อยดีเนาะ
เออ
ส่งนี่ถึงไหนอะไรยังไงครับ สมมุติว่า อ่า ผมอยู่ อะ แคราย นนทบุรีอะ อย่างนี้ส่ง
อืม
ค่ะ
ได้ไหมครับ?
เออส่งไหม
แครายนนทบุรีเดอะมอลล์แคราย
<laughs> คนนี้เป็นคนดู
ใช่ อาประมาณนั้น
ในเขตกรุงเทพค่ะเราทำการจัดส่งอยู่ค่ะ
อา อ๋อ ส่งได้ใช่ไหม?
ก็คือในเขตกรุงเทพส่ง
ใช่ค่ะ เราจะส่งทั่วกรุงเทพแล้วก็มีบางเขตในปริมณฑล
ค่ะ
อ่าอย่าง
ยัง
อืม
นี้คิดค่าจัดส่งยังไงคะ
ค่าจัดส่ง หกสิบบาทค่ะ ไม่จำกัดระยะทางแล้วก็ไม่จำกัดขั้นต่
อุ๊ย
อันนี้ดี
หกสิบบาทเองอะ
ำใช
ไม่แพงเลยตอน่แรกนึกว่าค่าส่งจะแพงเพราะว่าของมันก็ไม่น่าเบาอะเนอะเราคิดแบบเหมือนอารมณ์
เออ
อี เอ็ม เอส อะไรเงี้ยแต่นี่ใช้
ใช่ครับ
อืม
ๆ
Messenger เนาะ
Messenger ค่ะ
แล้วมันต้องสั่งล่วงหน้า ก็ไม่ต้องนานเนอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าส่งวันพุธกับวัน
ค่ะ กับวันเสาร์ค่ะใช
ก็อย่างเช่น สมมติว่าเราคิดว่าวันพุธเราจะทำอาหาร
่
เราก็สั่ง
เป็นวันอังคารเราต้องสั่งหนึ่งวันล่วงหน้า
ก็ได้
อื
อืม
ใช่ ถ้าเกิดว่าเป็น
ม
สะดวกดีอ่ะ
ส่งวันพุธเราแพ็คทันทีวันอังคารเลย ก็คือว่า
อืมอืมอืม
ครับ
ของเราเนี่ยจะไม่ได้เก็บทิ้งไว้เลย จะเป็นของสดหมดเลย
ค่ะ ก็คือสามารถสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันได้เลยนะคะคุณผู้ชม
อืม ครับ นะ
ใช่
นี่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ลอง
แล้ว
ตอนนี้ก็
ดูไหมคะ เดี๋ยวลองดูนี่ก่อน
มาเลย
ซอสเพสโต้เสร็จ
โอเค
ดีกว่า
แล้ว
ผมว่าลุยเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
ค่
ใช่ค่ะ
เออ
ะ
ก็คืออันเนี้ยค่ะ เวลาทำซอสเพสโต้เองที่บ้านเนี่ย ก็จะใส่ของทั้งหมดที่เราดูกันไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อกี้นี่มันเพิ่งใส่
ครับ ครับ
olive oil เพิ่มขึ้นไปแล้วก็จะมีในส่วนของน้ำมะนาว
อือหือ
เสร็จแล้วเราก็จะคนๆๆให้เข้ากัน
อื
แล้วก็จะพักไว้ก่อนนะคะ
ม ครับ
อันนี้คือพักๆไว้เราจะผสมกับพาสต้า
ครับ
ในตัวอันนี้ค่ะที่เป็น whole wheat pasta โดยที่ทาง
อืม
Cookit เนี่ยวันนี้ทำมาแล้ว เรา
อา
อ่าอ่า
มีจานเสร็จแล้ว
เตรียมมาแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็จะ
ค่ะแล้วก็พักไว้ตรงนี้
หน้าตาออกมา ปริ้ง
เออ
นี่อาอันนี้
<laughs> เป็นแบบนี้
ปริ้งขึ้นมา
เสร็จ
เลย
เลย
แล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นพาสต้าที่มีซอสเพสโต้แล้วก็ผักโขมอยู่ข้างใน
อืม
อืม
แล้ววันนี้ที่เราจะทำโชว์กันก็จะเป็นไก่
ก็เป็นไก่
เดี๋ยว
ครับ
นะคะ
เราจะเอาไก่เนี่ยมา top วันนี้
อา
ตัวไก่ก็จะมี spice ที่คนไม่มีติดบ้าน มีพวกผงพริกแล้วก็มีอย่างเช่นเป็นผงกระเทียม
ครับ
แล้วก็โรสแมรี่แห้งนะคะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นก็หมักไก่นะคะ
อืม
ก็ใช้เนี่ยน้ำมะนาว
อ
นี่เราใส่มาให้ใช้ง่ายมากนะคะ
ืม
อืม
ขออนุญาต
ก็เทเทเท
มะนาวเขาก็
<laughs> เท
ใส่
ทำมาแบบคั้นมาให้แล้วแค่บีบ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 เองเนาะ
พร้อม
เออ อะ
ทุกอย่างคือง่ายดาย
นี่ ๆ ลืมถามสิ่งที่สำคัญ
อันนี้ขอขออนุญาตนำมาไว้บนเขียงนะ
ถามเรื่องราคาดีกว่า ราคาต่อชุดนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ?
ในราคาเนี่ยค่ะ มันก็จะมี range ตั้งแต่ สองร้อยสิบ บาท ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะแล้วแต่เมนู
ครับ
หนึ่งเมนูเนี่ยจะทานได้
อืม
หนึ่งถึงสอง ท่าน
อืม
ว่าไงนะ
เมนูหนึ่งสามารถทานได้ท่านหนึ่งถึงสองท่าน
สองท่านใช่
ครับ
แต่เห็นเล่าว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนสั่งครั้งละเมนูใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าค่าส่งเนี่ยสั่งกี่เมนูก็ค่าส่งเท่าเดิม
เอ
อ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คื
อ
ม
นที่สั่งไปเนี่ยจะสั่งประมาณ สองถึงสาม เมนู
อืม
ใช่ แล้วก็บางทีอาจจะทำไว้แล้วก็เก็บไว้ทานกันอีก สองสาม วันต่อมาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะ
อืม
อืม
ทำสดๆทีละวันเลยก็ได้ เพราะมันเก็บในตู้เย็นได้
ค่
ครับผม
ทอดเลยนะ
ะ
นะครับ
อะไรนะจ๊ะ
หมักแล้วก็รีบทอดให้
ใช่
อ่ะ
เออ
ขอบ
อะ แต่ส่วนใหญ่นี่ อ่า ถ้า หนึ่ง ชุดที่สั่งมานี่
ใส่เลยปะ
ใส่เลยจ้ะ
จะรับทานได้ประมาณสักกี่คนครับ หนึ่ง ชุด
ในหนึ่งจานอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็จะทานได้ หนึ่งถึงสอง ท่านค่ะ
อืม แต่ว่าผมอย่างผมเห็นนี่คือเหมือนทำได้เยอะกว่า
คือ
กว่า หนึ่ง นะ
คือถ้าอย่างเบนซ์เนี่ย
ใช่ ใช่
เออ
อย่างเบนซ์น่าจะกินคนเดียว
ครับ
กินคนเดียวหมดนี่เลยเอา
เออ แต่ถ้าแต่ถ้าผู้หญิงผู้หญิงอาจจะกินได้สองคน
ใช่ อ
ใช่
เออ
ืม
ตัวเล็กน่ารักอะไรแบบนี้นะโอ้ยยิ่งช่วงนี้คุณผู้ชมนะพูดเลยว่ายิ่งหน้าฝนการที่จะออกไปจับจ่ายใช้สอยตามตลงตลาดสดซูเปอร์มาร์เก็ตมันดูเป็นเรื่องยากวุ่นวาย
ขอ ขอพริกไทยนะ
ครับ
นะ messenger ของที่นี่เขาก็ฝ่าฝนมาให้ได้นะเพราะฉะนั้นเราใช้บริการเขาดีกว่าให้เขาฝ่าฝนแทนเรา
อืม ใช่ครับ
เนอะดีงามมากๆ และอย่างเมนูอาหารเราจะสามารถเข้าไปอัปเดตได้ที่ไหนคะ
เมนูอาหารนะคะก็ดูได้ทางเว็บไซต์เลยค่ะ หลักๆเรามี สอง ช่องทางก็คือจะเป็นเว็บไซต์ แล้วก็เป็น ไลน์ แอดนะคะ
อืม
ใช่ ในตัว
อืม
ไลน์ แอดเราก็จะอัปเดตเมนูให้ดูเรื่อยๆแล้วก็ในตัวเว็บไซต์เนี่ยก็เข้าไปดูได้อัปเดตทุกสัปดาห์
ครับ
เมนูใหม่ก็จะขึ้นมาเป็นเมนูแรก
ครับ
อืมอ่ะงั้นบอกช่องทางเลยได้ไหม
นี่นะครับ อะดูกันหน่อยดูกันหน่อย
อ๋อช่องทางเว็บไซต์นะคะดูได้ที่
ไปได้ที่ใช่ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท cookit delivery ดอท คอม ค่ะ
อื
cookit delivery ดอท
ม
คอม
แล้ว ไลน์ ล่ะครับ
Line ก็คือ Line ใส่แอดไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ Cookit Delivery เหมือนกัน
ครับ โอ้โหนะขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยแล้วกันนะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนแบบอาจจะไม่ได้แบบถนัดโซเชียลอะไรประมาณนี้
อ่า
ได้ค่ะ ก็คือเบอร์ติดต่อนะคะ
อ่ะ
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ห้า
มี
ห้า หก ค่ะ
อือหือนี่แหละครับ
อืม น่าค่ะคุณผู้ชมเบอร์ขึ้นให้เรียบร้อยหน้าจอนะคะ facebook dot com slash cookitdelivery หรือเข้าไปที่ Instagram ก็ได้นะคะ ที่ at cookitdelivery รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ ห้า ห้า หก ไลน์ ไอ ดี นะคะ at cookitdelivery ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท cookit delivery ดอท คอม หลากหลายช่องทางเลยกับ Cookit Delivery ชุดอาหารพร้อมปรุง
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนี่ฝากคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันนะฮะเชิญชวนนะให้ลองใช้ดูแล้วกันบริการของเราครับ Cookit Delivery ครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าถ้าเกิดทำอาหารอยู่แล้วเนี่ย จะค้นพบเลยว่าถ้าเพียงแค่สั่ง Cookit คลิกเดียวนะคะมันง่ายมากๆในการทำอาหารไม่ได้ต้องลำบากออกไปซุปเปอร์
ครับ
หรือว่า
อืม
ออกไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มีของเหลือมากมายนะคะ
อื
ครับ
ก็อยากจะให้ลองใช้กันก่อนดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะตอบโจทย์คุณขนาดไหน
ม
อือหือนะฮะและที่สำคัญคือเรื่องของรสชาติก็ดีด้วยถูกไหมฮะ
อ่า
แน่นอนค่ะ
นี่แหละฮะลองดูครับคุณผู้ชม
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ ฝากนิดนึง
อืมค่ะก็อยากให้ เบื่อเมนูที่บ้านไหมคะกับน้ำปลาขวดเดิมซีอิ๊วขวดเดิมลองมาสั่ง
เออ
Cookit ดูสิคะเรามีเมนูแปลกๆให้ลองทำนะคะแล้วก็ทำให้คนที่คุณรักทานกัน
ค่ะ นี่
นี่นะฮะ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยคุณผู้ชม นี่ปอบแป๊บปอบแป๊บเสร็จแล้วหอม่ฉุยเลยที
ใช
นี่นะน่าทานมากเลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยแล้วกันนะครับที่โอ้โหวันนี้นำ
เดียว
Cookit Delivery มาพูดคุยกันเพิ่งจะรู้จักแล้วก็เพิ่งจะรู้ว่ามีแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่
ครับโอ้
หอมฉุย
ะ
หอมเชียว
เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตนะ
เออ
เดี๋ยวเราพักเบรกกันตรงนี้สักครู่นึง
ไปชิม
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยกลับมาเจอกัน จะเห็นปากมันๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกิน
เฮ้ย
นะ
อ่ะงั้นพักกันครู่เดียวครับ